วันนี้เรามา Test Drive รถที่พ่อกับแม่ติดใจ คราวที่แล้วได้มีโอกาสขับรถไปที่สวน
ขับไปที่สวน
แต่ตอนนี้เนี่ยเขามีรุ่นใหม่ออกมานะครับผมกับ New Mitsubishi Xpander ที่อยู่ข้างหลังผมนี้ วันนี้นะฮะได้รับเกียรติแล้วก็ได้มีโอกาสนะครับผมจาก MitsubishiMotorsThailand นะครับผมให้เราได้มาแบบ Exclusive Test Drive เราจะมารีวิวกันทุกรายละเอียดกันแบบละเอียดยิบเลยนะครับผมว่าสมควรและทรงคุณค่าแก่การที่เราจะต้องจับจองเป็นเจ้าของขนาดไหน
อยากโดนเป็นเจ้าของอยากมีคนกลัว
เนี่ย
ที่รักไอ้กลัว ที่รักไอ้กลัว
เราหักกลับ
ขับรถคันนี้ไปซาฟารีเวิลด์เลยไหม
โอ้โห แต่ก่อนที่เราจะเอา New Mitsubishi Xpander คันนี้เนี่ยลองไป Test Drive เรามาดูรายละเอียดกันก่อนดีกว่าว่า New Mitsubishi Xpander ตัวใหม่ล่าสุดเขาเพิ่มอะไรอัปเกรดอะไรขึ้นมาบ้าง ใครนะครับผมที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง คุ้มแน่นอนเอาที่ราคาก่อน เริ่มต้น 799,000 บาท เรามาดูกันถึงรูปลักษณ์ก่อนเลยดีกว่า ลุคนี้สำหรับรถสำหรับครอบครัว 7 ที่นั่ง ดีไซน์สปอร์ตขนาดนี้ โดยเฉพาะกระจังหน้านี่เป็น Advanced Dynamic Shield Design ไฟหน้านี่ก็เป็น T-shape ไฟหรี่ก็เป็น LED แบบคริสตัล ไฟท้ายนี่ก็เหมือนกันเป็น T-shape แบบ LED Illumination Tube และนี่เลยล้ออลลอย 17 นิ้ว กับ Max Two Tone ลายใหม่ที่ทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตยิ่งขึ้น เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนใครเคาะๆเดี๋ยว
โอ้
เสียงโปเรามาดูข้างในกันดีกว่า เริ่มต้นจากข้างหลังก่อน เพราะสิ่งที่เราต้องการนั่นก็คือ Space ดูครับผม โผล่มาเจอใครเนี่ย คุณชื่ออะไรครับ
เสือ
คุณชื่อเสือไปช้อปปิ้งต้องซื้อของอาจจะต้องขนผลไม้ปั๊บ ง่ายๆลงไป เรามีพริตตี้เรามี pretty boy หนูพับเองดึงพับได้ไหมดึงขึ้นดึงขึ้นตรงๆแล้วพับแล้วไป แบบนี้เด็กก็ทำได้ space ก็มากขึ้นนี่คือพับแถว3นะแต่อย่างช่วงนี้พวกผมเนี่ยกำลังสร้างบ้านอยู่ต้องแบบว่าไปซื้อของเข้าบ้านเนี้ยมันอาจจะมีของที่ค่อนข้างมีความยาวแม่โชว์ ปั๊บและที่สำคัญนะนอกจากจะขนของแล้วไปแคมปิ้งเราก็สามารถ enjoy เวลาของเราบนรถก็ได้ชอบไหมลูก ชอบใช่ไหมคือนอนได้เลยอ่ะนี่เพิ่งเป็นฟังก์ชันแรกที่เราเห็นได้เดี๋ยวเราไปดูในห้องผู้โดยสารมาดีกว่าว่าเป็นยังไง
ขับรถคันนี้ไปซาฟารีเวิลด์เลยไหม
โอ้โหเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสบายขนาดไหนถึงขั้นจะให้พ่อ F รถแล้วจะเอา New Mitsubishi Xpander ไป Safari World เลยวันนี้สัญญาลูกไว้ว่าเรามาดูรถก่อนนะลูกตอนเช้าเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายพ่อจะพาไปดูสัตว์เหมือนที่เขาชอบอ่ะมาดูกันดีกว่าว่าในห้องผู้โดยสารนะครับเหมือนแถว2เป็นยังไงบ้าง แม่เป็นไงบ้างข้างใน
นี่เลยที่ประทับใจนะเข้ามาถึงนี่อันดับแรกเลยก็คือเบาะเขาเนี่ยเป็นแบบ
ครับ
heat guard
ฮิตการ์ดก็คือหมายถึงว่าเป็นหนังแบบพิเศษ
ใช่สะท้อนความร้อนอะไรเงี้ย
ที่ ไม่ร้อนก้นพูดง่ายๆไม่ร้อนก้นไม่ร้อนหลัง
ใช่ใช่ใช่ค่ะนั่งสบายแล้วก็นี่แอร์มีถึง4ช่อง
อ่าฮะ
แล้วสามารถปรับขึ้นปรับลงให้ตรงตามตัวของเราได้แล้วปรับระดับของความเร็วความแรงของลมใช่
ความแรงของแอร์ได้หมดเลยดูครับที่พ่อนั่งสบายและที่สำคัญนะเบาะ นี่คุณจะอยู่แค่นี้ก็ได้หรือเอน ก็ได้ก็คือแบบว่านั่งสบายเลยแล้วแบบมีพื้นที่
นอกจากแอร์ที่เย็นฉ่ำแล้ว
ครับ มีอะไรเอ่ย
สมมุติว่าเราปิกนิกเรานั่งไป
อ่าฮะ
นี่ นั่งไปข้างหลังมีที่วางแก้วให้ด้วยค่ะ
มาดูข้างหน้าดีกว่า โอ้โห เฮ้ยพอมองมาที่คอนโซลเนี่ยคือมันมีความเรียบหรูที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ภายนอกของรถจนมาถึงภายในรถคือมานั่งอยู่ในดีไซน์ในแบบสวยงามมากและแบบเป็นดีไซน์ที่มีความ simple แต่ luxury นะมีช่องเอาไว้ใส่ของวางของเนี่ยมากมายเลยนะครับนอกจากจะมีลิ้นชักเป็น cupboard แล้วนะฮะแม้แต่ตรงข้างๆขาผมก็ยังมีช่องใส่ของมีที่วางแก้วและสิ่งที่น่าจะสะดุดตาที่สุดเข้ามาคุณต้องเห็นจอก่อนเลย9 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay รองรับทั้ง Android Auto และจะบอกเลยว่ารถคันนี้แอร์เย็นฉ่ำมากคือเมื่อกี้แดดร้อนๆเข้ามาในรถกดเปิดแอร์ปุ๊บกลัวจะเย็นไม่ทันใจเขามีปุ่มนี่ Max Cool กดปุ๊บเย็นทันใจแน่นอนแอร์จะเร่งขึ้นมาและทำความเย็นในรถเนี่ยให้เย็นสักพักหนึ่งเขาก็จะตัดไปเองและมาดูที่พวงมาลัยพวงมาลัยที่ถูกดีไซน์มาใหม่นะครับทำให้เราเนี่ยสามารถจับได้กระชับมือขึ้นยังมีปุ่ม multifunction ด้วยนะครับผมสามารถเปิดเพลงนะฮะเร่งเสียงต่างๆรับสายวางสายนะครับผมจากพวงมาลัยนี้ได้เลยเหมือนกันระบบ Cruise Control ก็มีแล้วถ้าเกิดขับรถทางไกลแล้วกลัวว่าแบตโทรศัพท์จะหมดไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าในรถ New Mitsubishi Xpander เนี่ยมีจุดชาร์จถึง3จุดครับผมรับได้ตั้งแต่นะฮะ USB สาย Type C DC หรือจะไปเป็น option แบบเป็น wireless charger ที่แบบว่าวางโทรศัพท์ปุ๊บชาร์จเลยก็ได้นอกเหนือจากนั้นมีอะไรอีกกล้องมองหลังเวลาถอยเนี่ยก็มีให้อยู่แล้วนอกเหนือจากนั้นยังมีระบบนี่อีกครับเบรก auto hold คือเมื่อถ้าเกิดผมแค่กดปุ่ม auto hold ปั๊บเวลาเราขับไปเจอรถติดถ้าเราเหยียบเบรกแล้วเปิดระบบ auto hold ไว้ปุ๊บก็ยกเท้าออกจากเบรกได้เลยรถไม่ไปไหนต้องเหยียบคันเร่งเท่านั้น auto hold ถึงจะแบบผ่อนให้ไม่ต้องมาตั้งเข้าเกียร์ใหม่และที่สำคัญนี่พอเข้าตัว park เข้า P ปุ๊บ เบรกมือก็ทำงานให้อัตโนมัติเลยเกียร์ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ที่ออกแบบมาใหม่ที่ทำให้เราเข้าเกียร์ได้ง่ายเขาเรียกว่า Eco Dynamic CVT สมมติขับอยู่ปุ๊บอยากแซงกดสปอร์ตได้เลยซึ่งอยู่ข้างๆนี้ฟับเร็วทันใจทีนี้ก็ต้องมาเรื่องของสมรรถนะของรถนะช่วงล่างของ New Mitsubishi Xpander เนี่ยนะครับโช้คหน้าก่อนเลยเขาเพิ่มไซส์ของตัววาล์วโช้คสามารถทำให้โช้คเนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นส่วนกระบอกโช้คหลังก็ขยายเพื่อให้รับแรงกระแทกได้และทำให้รถเนี่ยนะครับผมมีความหนึบมีความนิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าสมรรถนะของ New Mitsubishi Xpander นั้นเยี่ยมขนาดไหน
ไปกันเลย
เฮ้ยพ่อจะขี่แบบนั้นเหรอ
อ้าวเราก็ต้องเช็คสมรรถนะรถเดี๋ยวให้เลยเดี๋ยวแม่ได้ขับด้วยผัดกันขับคนละรอบ เราอยากได้ภาพอรรถรสในการขับไปพร้อมๆกันก็เลยให้แม่ไปนั่งหลังแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวพอพ่อขับให้แม่รอบหนึ่งแล้วเนี่ยแม่จะได้ขับเอง
ด่านแรกคืออะไรครับพ่อครับ
ด่านแรกคือขออนุญาตถอดมาสก์ก่อนนะครับเพราะว่าเราก็อยู่กันเองแล้วด่านแรกคือสลาลมอันนี้คือเพื่อโชว์ช่วงล่างเลยแล้วก็จะมีผ่านสิ่งกีดขวางก็คืออุปสรรครถก็สูง220มิลลิเมตรอยู่แล้วแล้วหลังจากสิ่งกีดขวางเสร็จปั๊บยูเทิร์นเลยทันทีซึ่ง
รัศมีวงเลี้ยวว่างั้น
ใช่รัศมีวงเลี้ยวคันนี้เนี่ย 5.2 เมตรเลี้ยวไม่พอเราจะหัก S ออกอีก แล้วก็จะมาเจอแบบว่าจำลองสถานการณ์ว่าถ้าเกิดเราขับมาอยู่บนถนนแล้วมีรถคันหนึ่งเขาเบรกกระทันหัน เราต้องเปลี่ยนเลนแบบกระทันหันตามเหมือนกัน ก็กลับมาเลนเดิมตามสถานการณ์ แล้วมาจบที่การจอดรถแบบง่ายดายลองเลยไหม
เอาเลยพ่อ
ไปเลยนะ
ไปเลยเฮ้ย
ที่รักเบาๆขอที่รักเบาๆที่รักเบาๆไอ้กลัวไอ้กลัวที่รักไอ้กลัว
เห็นไหมเห็นพวงมาลัยที่กลับมาให้ทันทีเลยไหมพี่เล่
คือโยกนึกว่าแบบจะหลุดนะมันไม่หลุดนะ
ไม่หลุดไม่หลุดเมื่อกี้นั่งรู้สึกเร็วป่ะ
เร็ว
เราไม่รู้สึกว่ามันเร็วเรารู้สึกว่าไปได้เร็วกว่านั้นอีกแล้วเรามั่นใจว่าช่วงล่างของ Mitsubishi Xpander เอาอยู่เมื่อกี้พอเราสลาลมมาเสร็จปั๊บเราก็เลี้ยวขวาหักศอกทันทีเพื่อที่จะมาเจอสิ่งกีดขวางข้างหน้าฟ้าบเราก็ไปฟืบ โอ้โห
นึกว่าเข้าสวน
เหมือนเข้าสวน
เออจริง
feeling เมื่อกี้นี้เหมือนขึ้นเนิน
ใช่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 
เหมือนขึ้นเนินที่สันติเลยนะเรื่องของระดับความสูง 220 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไปเจออะไรที่มันกีดขวางอยู่สบายๆใช่
เหมือนแบบ นุ่มนวลอันนี้นี่เลยนี่เลยหักลงเลย
เป็นไงแม่ตอนนี้แม่สบายใจนี่ก็ถึงยูเทิร์นแล้ววงเลี้ยวของเขาต้องถือว่าน่าจะเป็นรถที่มีวงเลี้ยวที่แคบเพราะว่าวงเลี้ยวเขา 5.2 เมตรก็หักซ้ายเลยทันที ปั๊บ สบายใจแล้วก็มาเข้าตรงนี้ด่านนี้คือด่านที่ผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดเจอสถานการณ์คับขันที่แบบว่ามีรถเบรกกระทันหันข้างหน้าอันนี้สำคัญ
บอกท่านผู้ชมว่าขออนุญาตหันกล้องมาจ่อที่แม่เลย
ครับ
นะฮะล้วนๆเลย
ครับ ไปนะพร้อมไปอ้าวสมมติเราเร่งมา เจอรถเบรกกระทันหันเราหักกลับ ฟืบนี่แหละ
เอาจริงอันนี้ไม่ได้แกล้งแม่ ไม่ได้แกล้งแม่จริงๆนะ
ไม่ได้แกล้ง คราวนี้พี่เล่เราก็มาจอดตรงนี้ถามว่ามาจอดทำไมไม่ทิ่มหัวไปทางนู้นเพราะเรากำลังจะเลี้ยวถอยเข้าซองธรรมดาจะถอยเข้าซองเราต้องแบบมีตีวงไปหน่อยใช่ไหมเพื่อถอยเข้าตรงนี้
อืม ตั้งหลักก่อน
แต่นี่ไม่ต้องครับคือจริงๆความปลอดภัยของการขับรถก็ต้องบอกนะครับผมถึงจะมีกล้องถอยช่วยเนี่ยเราควรจะต้องดูกระจกหน้ากระจกหลังกระจกข้างใช่ไหม เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่อันนี้คือแบบว่ามันใหญ่ซะจนแบบมันอำนวยความสะดวกที่บางครั้งเนี่ยถอยได้แบบสบายๆปั๊บผมเข้าพีปั๊บ เบรกมือทำงานทันทีอันนี้เราสำหรับคนที่ชอบรถนะเรามีความรู้สึกว่าเรานั่งอยู่ในรถที่แบบราคาแบบเป็นล้านอะมาเดี๋ยวให้แอนมาขับมา
มา
พร้อมไหมแม่แล้วเธอจะรู้ว่ามันมั่นใจและปลอดภัยขนาดไหนไปขวาก่อนครับ ปั๊บแม่เห็นไหม พอมาขับเองเนี่ยแม่ตอนแรกจะไปช้าๆสุดท้ายเธอก็มันก็มั่นใจ ฮะจะมาเจอสิ่งกีดขวางสูงนะฮะ
อ๋อ
High ground clearance ครับ220มิลลิเมตร
สูงนะเนี่ยเหมือนแบบความรู้สึกแบบขึ้นสวนแต่นิ่ม
ปึ๊บนี่เหมือนใช่ไหม ใช่อ่ะต่อด้วย U-turn นี่โอ้โหดูแม่
แล้วก็
อ่าฮะแล้วก็หักซ้ายเลย หักซ้ายปั๊บนะฮะเข้าช่องนู้นแล้วก็ข้างหน้านี้จำลองสถานการณ์ขับไปเร็วๆแล้วก็เปลี่ยนเลน อ้าวเปลี่ยนเลนแหมเธอก็ต้องใกล้หน่อยมันใกล้หน่อย อย่างงั้นนี่โอ้โหสายซิ่งสายซิ่งสายซิ่งแล้วก็สุดท้ายครับผมจอดแค่นี้พอเลยไม่ต้องตั้งลำอะไรทั้งสิ้นครับวงเลี้ยวแคบมากแล้วดูจอ
โหจอแล้วก็จอใหญ่
สบายตานะตัวเองนะ
รถที่บ้านเรายังจอเล็กๆอยู่เลย
อ่าฮะนี่ง่ายได้
โอ้โห ความรู้สึกนะคือเหตุการณ์พวกนี้มันคือเหตุการณ์ที่ในชีวิตจริงเราไม่ได้ขับอย่างนี้หรอกแต่คือมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ถ้ามันเกิดสิ่งไม่คาดฝันเกิดขึ้นถูกไหมการนั่งข้างหลังอะโอเคมันจะกรี๊ดกราดก็จริงแต่พอคนที่ขับอยู่อะเอ้ยมันมั่นใจ
สรุปง่ายๆเลยนะครับสำหรับใครหรือครอบครัวไหนนะที่กำลังหารถสไตล์ครอบครัวรองรับได้ถึง7ที่นั่ง
ครับผม
แถมยังมีลุคนะฮะหรือว่าความโฉบเฉี่ยวในเรื่องของดีไซน์ที่ดูสปอร์ตนะครับผมมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับผมความสุขสบายของเราภายในรถเนี่ยบอกเลยว่า
ค่ะ
Mitsubishi New Xpander ตอบโจทย์จริงๆนะครับถ้าอยากไปดูตัวจริงอยากดู
ครับ
Mitsubishi New Xpander ก็ไปได้เลยนะครับผมที่โชว์รูม Mitsubishi Motors
โชว์รูม ครับ
ทั่วประเทศนะครับ
ใช่
อยากขับแบบเราอยากมา Test Drive ก็ไม่ยากลงทะเบียนได้เลยตามลิงก์ที่ขึ้นให้ข้างใต้นี้
ครับ
นะครับและก็มาฟังถึงโปรโมชั่นดีๆที่ทาง Mitsubishi Motors เขา
ใช่
จัดเตรียมไว้ให้ลูกค้าอย่างเราๆด้วย
เห็นเขาบอกว่าแบบว่ามีของแถมเพียบเลยเรื่องของแถมเนี่ยไม่ต้องห่วงแม่ขี้ตอดอยู่แล้ว
คิดต่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีโอกาสได้มา Test Drive
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราจะขอไปอีกรอบหนึ่งแต่ก่อนไป สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนิ่งๆๆให้เราด้วยนะครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปแม่ขึ้นรถ
ฮะ
ไปอีกรอบอีกรอบ
ไปอีกแล้วเหรอ ไม่เดี๋ยวฉันขับเอง
นะครับ